สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับชาวราศีเมถุนเนาะ เปิดมาก็ได้ไพ่6ไม้เท้านะ จริงๆแล้วเนี่ยคือไพ่นี้ก็ดีนะคะเป็นไพ่ที่ดี ใบหนึ่งเลยนะคะ แปลว่า ความสำเร็จ ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของความสำเร็จความมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานก็ดีนะคะสิ่งที่คุณทำความลำบากลำบนทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเขารับรู้ ว่าโอเคนะนี่เป็นงานของเรานะเป็นฝีมือเรานะอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าดีนะ ทีนี้เนี่ยมีไพ่2ถ้วยเข้ามาประกบกับตัวเรานั่นแปลว่าอะไรจริงๆแล้วคือข้อนี้มันอาจจะ มันกลายมาเป็นประเด็นนะคะคือมันเหมือนกับว่า โอเคนะความสำเร็จที่คุณได้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำมาจากตัวเองคนเดียว อาจจะต้องแบบอาศัยคนอื่นเข้ามาช่วยมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยคอยสนับสนุนคอยหาข่าวหาข้อมูลให้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่เราได้มาบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบให้เครดิตชาวบ้านบ้างนะ ยกตัวอย่างเช่น <laughs> อย่างเช่นไปดูดคลิปชาวบ้านเงี้ย <laughs> นะ นึกออกไหมพอมีสิบนะไม่ค่อยดีนะตัวเองนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะแค่ยกตัวอย่างนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนอะนะคือเขาเรียกว่าเล่นง่ายอะ เล่นง่ายไปนิดนึงนะคะ แต่บังเอิญว่ามันเป็นคลิปที่แบบหรือไม่ก็อาจจะเป็นประเภทไปเอาแบบคลิปที่เขามีชื่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาลงช่องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเป็นในเคสนี้ต้องระมัดระวังนะเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะจ๊ะ นะคือบางครั้งเนี่ยมันจะมีบางประเภทนะที่แบบว่าคุณสามารถเอามาลงซ้ำดัดแปลงอะไรเงี้ยได้แต่ว่า ต้องให้เครดิตนะคะต้องให้เครดิตกลับไปที่ เจ้าของเขาต้นเรื่องหรือไปขออนุญาตนะคะทำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเงี้ยว่าได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะสามารถเอามาเผยแพร่ทำซ้ำอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นที่สำคัญก็คือเนี่ยมีการเรื่องของ share profit เพราะฉะนั้นคือโอเคแหละถ้าเราไปขออนุญาตเขาก็อาจจะต้องมีการแบ่ง รายได้ที่เราได้จากคลิปนั้นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีข้อกำหนดมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะมันถึงมีประเด็นตรงนี้ไงว่าอาจจะต้องมีการเจรจากันมีการพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้อาจจะหมายถึงว่าทำไปแล้วแหละนะคะไปแอบเอาของชาวบ้านเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วถูกจับได้อะไรประมาณนั้นนะเพราะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยตรงนี้นะคะบางทีเนี่ยคืออาจจะไม่ทราบนะคะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเอามาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือคิดว่าเอามาทำซ้ำได้อะไรไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่นะตัวเองนะทุกอย่างที่ออกมาบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเราจะไปดูดไปก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจริงมันมีลิขสิทธิ์นะเอาดีๆนะมันมีลิขสิทธิ์เพียงแต่ว่าคนไทยทำเป็นนิสัยอะซะจนคิดว่ามันทำได้นะแต่ความจริงแล้วไม่ได้นะคะของทุกสิ่งอย่างล้วนแล้วแต่มีลิขสิทธิ์มีคนที่ผลิตยกเว้นว่าเจ้าของเขาอะอนุญาตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้บอกเนี่ยว่าให้เอาไปเผยแพร่ได้ฟรีๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ต้องระวังเอาไว้นะอย่าทำนะจ๊ะ เนี่ย ไปจิกไปหลอยของชาวบ้านนี่ไม่ได้นะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอ่ะอยากจะแบบโอเคสร้างชื่ออยากจะเป็นที่รู้จักใดๆก็ตามเราควรที่จะพยายามนะคะพยายามด้วยตัวเองนะคิดคอนเทนต์เอง ลงมือเองนะคะอย่างเงี้ยมันถึงจะได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นสำหรับ ชาวราศีเมถุนบางท่านเนี่ยที่รู้สึกว่าโอเคนะฉันอยาก จะทำคอนเทนต์ฉันอยากจะเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยบนโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยอยากสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญก็คือสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการลงมือนะคะนอกจากจะต้องมีไอเดียแล้วเนี่ยต้องรู้จักที่จะลงมือทำด้วยนะมันถึงมีไพ่อย่างนี้เข้ามาด้วยนะคือไพ่2ใบเนี่ยมันบ่งบอกเรื่องคือโอเคอะความสำเร็จที่มันมาได้เนี่ยกว่าจะได้มานี่คือคุณต้องฟันฝ่ามาก่อนอุปสรรคมาก่อนนะคะมีคู่แข่งเยอะแยะมันไม่ใช่เราคนเดียวไงถูกไหมมีคนทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้นะคะเช่นเดียวกันงานอื่นๆก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไปแล้วเรื่องของความสำเร็จเนี่ยจะต้องฟันฝ่ามาเยอะพอสมควรนะต้องพยายามแหละแต่ถามว่าได้มันดีเพราะ มันมีไพ่ที่แบบบอกในเรื่องของความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่พวกนี้บอกให้เราได้รู้ว่าถ้าเราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำต่อไปนะคะในทิศทางหรือแนวทางที่เราคิดขึ้นมาเองอะนึกออกไหมคะคือมันเหมือนว่าเรามีลักษณะเฉพาะตัวที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครมีแนวทางที่แตกต่างมาจากคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะโอกาสประสบความสำเร็จมันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็อะไรที่เราอยากจะทำก็ลองทำดูนะคะเพราะว่าบางทีนะคะคอนเทนต์บางคอนเทนต์เนี่ยอาจจะแบบคิดว่าไม่ปังอาจจะไม่มีใครสนใจถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบโอ้มีคนสนใจมีคนเข้ามาชอบเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะนั้นก็อย่าเพิ่งไปจำกัดว่าอันนี้ทำไม่ได้อันนึงทำไม่ได้อันนี้น่าสนใจอันนั้นไม่น่าสนใจเพราะบางครั้งเนี่ยไอ้คำว่าสนใจหรือไม่สนใจเนี่ยแบบมันพูดยากจริงอย่างคลิปหลายๆคลิปที่เราเห็นเป็นไวรัลทั่วไปบางทีงงอ่ะคนไปดูอะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกป่ะ มันก็ดูแปลกๆอ่ะบางทีคลิปแปลกๆก็ดังซะงั้นน่ะอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไปเพราะฉะนั้นบางทีเราก็เลยรู้สึกบางทีไอเดียอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าเรามั่นใจอ่ะที่เรารู้สึกเรามั่นใจแล้วเราอยากจะลองทำดูเงี้ยก็ลองทำดูนะคะลองทำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างในเรื่องของการงานนะคะหนึ่งในนั้นนะคะ แค่ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนอกจากนี้มันอาจจะหมายถึงงานที่เราเองอาจจะแบบไปโคไปกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะไปร่วมมือนะคะหรืออาจจะเป็นตรงเนี้ยนอกจากจะหมายถึงในแง่ไม่ดีแล้วมันแง่ดีอาจจะหมายถึงการทำงานเป็นเบื้องหลังอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเราเป็นคนที่แบบมีความชำนาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งการอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบโอเคนะไปทำไปอยู่เบื้องหลังแทนมาคอยแบบให้คำแนะนำเป็นคนวางแผนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงอย่างเวลาที่เห็นนะคะว่าโอเคข้างหน้ามันเป็นแบบนี้แต่ข้างหลังเนี่ยไอ้ทีมงานข้างหลังเนี่ยจริงๆมันมีเยอะนะมีคนที่คอยทำสคริปต์มีคนคอยเขียนบทคอยส่งบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีอีกตั้งเยอะอะนะคะคุณก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานที่อยู่เบื้องหลังก็ได้นะแต่แน่นอนว่าถ้าไพ่ออกมาในแนวนี้ก็จะเหมือนกับว่าเราไม่อยากแค่แบบอยู่เบื้องหลังแล้วฉันอยากอยู่เบื้องหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าโอเคแหละไปทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยลงทุนทำอะไรด้วยกันนู่นนี่จนมีชื่อเสียงเราก็อยากจะแยกมาทำของเราเองอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งแชร์กันไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของคอนเทนต์นะอาจจะเป็นเรื่องของการทำบริษัทอย่างเงี้ยร่วมมือกันเคยทำมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเคยสร้างโปรเจกต์นั้นนู้นนี้จนแบบโอเคนะมีชื่อเสียงในระดับนึงแล้วเราก็อยากจะโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแยกมาทำของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะมันไม่ได้แน่นอนแหละมันมีให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบมีการทรยศหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆคนที่แยกอะไม่ใช่เราก็ได้นะ อาจจะเป็น partner เราอะเขาอาจจะอยากแยกแล้วเราก็รู้สึกไม่โอเคกับตรงนั้นอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีอ่ะคือก็ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเรื่องของการเติบโตทางด้านการทำธุรกิจบางครั้งเนี่ยโตมาด้วยกันใช่ไหมแล้วพอแยกกันไปมันสุดท้ายแล้วเนี่ยเนื่องจากคุณทำเป็น business line เดียวกันมันจะกระจายเป็นคู่แข่งกันโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้คือเราเลยอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมต้องมาแข่งกันเองด้วยทำไมถึงไม่ร่วมมือกันทำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ใดๆก็ตามนะคะบางครั้งเนี่ยฝันของแต่ละคนหรือความหวังหรือเป้าประสงค์จุดมุ่งหมายของแต่ละคนเนี่ยบางทีมันอาจจะแตกต่างกันอะบางทีเราอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมไม่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันดีกว่านู่นนี่นั่นช่วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีผลประโยชน์ก็แบ่งกันแฟร์ๆอะไรประมาณเนี้ยเราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นเรา happy อย่างนั้นก็ได้แต่ว่าอีกคนนึงเขาอาจจะมีฝันที่เขาอยากจะทำอะไรที่มันมากกว่านั้นเขาอาจจะอยากมีแนวทางใหม่ๆที่แบบโอเคที่แบบแตกต่างไปจากของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความรู้สึกอ่ะที่อยากจะแยกไปเริ่มทำของเราของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ได้นะมันพูดยากเอาอย่างนี้ดีกว่านะคือเรื่องของธุรกิจนะมันคือเรื่องของข้อตกลงนะคะเมื่อมันบรรลุซึ่งวัตถุประสงค์ซึ่งข้อตกลงแล้วเนี่ยปลายทางเนี่ยจะอยู่ด้วยกันหรือจะแยกจากกันมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันนั่นแหละตั้งแต่ต้นนั่นแหละนะคะว่าเอ้ยเราคุยกันนะว่ายังไงเรามีแบบเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประเด็นในเรื่องของข้อสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าตอนแรกคุณเริ่มต้นอ่ะเซ็นสัญญาคุณได้ระบุไว้ไหมล่ะ มีกำหนดระยะเวลาไหมอะไรไหมมีเงื่อนไขอะไรไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้ระบุอะไรเลยอ่ะไม่ได้มีข้อผูกมัดหรืออะไรเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะต่างคนต่างก็มีสิทธิ์นึกออกไหมคะต่างคนต่างก็มีสิทธิ์ที่จะไปเริ่มต้น ทำธุรกิจของตัวเองจะแยกหุ้นจะขายหุ้นอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใดๆก็ตามในเรื่องของความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยมันก็มักจะมาด้วยไอ้เรื่องประเภทนี้ตามมาอยู่เสมอแหละนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะสำหรับชาวราศีเมถุนรู้สึกอาจจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ไม่พอใจ แต่มันก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของความต้องการแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ใดๆก็ตามไม่มีอะไรที่มันอยู่ยั้งคืออยู่ยั้งคงทนหรอกนะคะเกิดมาแล้วก็ดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลงทุนเรื่องของเนี่ยคู่หูคู่ร่วมหุ้นอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันจนตายหรอกนะคะก็อาจจะแบบต่างคนต่างโตต่างคนต่างก็ต้องแยกย้ายกันไปเนาะเป็นเรื่องของธุรกิจแหละนะคะว่าไม่ได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากก็เถอะนะแต่ว่าอะไรที่มันเกิดไปแล้วก็คือต้องเกิดนะคะเราไม่สามารถที่ไปทำอะไรได้แหละนะคือไพ่มันคือจริงๆไพ่ดีๆค่อนข้างเยอะแต่ว่าด้วยไพ่ที่มีลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยให้ความรู้สึกกับว่าโอเคท้ายที่สุดแล้วคงห้ามอะไรกันไม่ได้นะคะเพราะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่อีกคนหนึ่งเขาต้องการ สิ่งคนที่เขาร่วมหุ้นมากับเราอ่ะเขาต้องการเขาอยากจะแยกเขาอยากจะให้มัน สิ้นสุดกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันก็คงต้องเป็นไปตามนั้นแหละเราเองก็คงต้องแบบโอเคทำต่อไปในแบบของเรานะคะ <laughs> ทำต่อไปสู้ต่อไปนะตัวเองนะคือจริงๆอ่ะมัน สิ่งที่มองเห็นในตรงนี้นะคะให้ความรู้สึกว่าจริงๆแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะกังวลใจมากเลยมากๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ก็บอกไปแค่นี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ปลงซะนะคะก็ต้องทำใจแล้วก็ยังคงต้องดำเนิน ตามวิถีทางตามแนวทางตัวเองต่อไปนั่นแหละนะคะ คืออยากจะบอกไว้ว่ามันเป็นเพียงแค่อุปสรรคเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะต่อไปเนี่ยมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้คือไม่จำเป็นต้องแบบไปเครียดมากไปกังวลมาก มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกนะคะเราเองก็ต้องเดินต่อต้อง move on นะคะจากจุดๆนี้ไปนะ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ทำงานที่เป็นเขาเรียกอะไรรายได้ประจำเป็นลูกจ้างเป็นมีกินเงินเดือนมีโอกาสไหมจะได้เลื่อนมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะตัวเองนะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าเนี่ยไพ่สำเร็จมันค่อนข้างมีแต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรคตรงนี้ที่บอกว่า คุณต้องแข่งกับคนอื่นอะนะทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับคนอื่นถ้าคุณอยากจะก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงานเหมือนกับว่าคุณประสบความสำเร็จไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะแต่การที่จะก้าวขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแผนกเป็นผู้จัดการอะไรตำแหน่งสูงๆอ่ะที่ต้องแบบคอยคุมคนเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะตรงนี้แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีช้อยส์อื่นให้เลือกเยอะนะ มีช้อยส์อื่นให้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอย่าทำนอกกติกานะคะอย่าพยายามทำอะไรที่มันแบบ ไม่จำเป็นต้องทำอ่ะเพราะว่างานของคุณวัดที่ความสามารถล้วนๆนะคะวัดที่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเล่นนอกกติกาอย่าไปทำนะคะ ทำในแบบที่ตัวเองเป็นนี่แหละนะคะเขาจะวัดจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่แข่งอะไรอะไรใดๆก็ตามเนี่ยแต่คุณก็มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่ได้โปรโมท นึกออกไหมการโปรโมทคือการเลื่อนขั้นนั่นแหละนะคะมีโอกาสสูงคือเขาเรียกอะไรเป็น choice ต้นๆอันดับต้นๆที่เขาจะเลือกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าไปทำอะไรนอกกติกานะตัวเองนะคือไม่ต้องไปพยายามไปหาแนวร่วม <laughs> ไม่รู้นะ ใช้วิธีที่มันแบบ มันไม่จำเป็นอะเอางั้นอีกอะคือมันไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าคุณมีคุณสมบัติตามที่คนอื่นเขาต้องการอยู่แล้วนะคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วคือบางครั้งมันอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามีคู่แข่งมางั้นแหละแต่ว่าก็รู้ลูกอยู่ว่าจะได้ มันจะมีความรู้สึกประมาณนั้นอะนะคะ แต่คือต้องมีให้เป็นพิธีไงนึกออกไหมจะตั้งกันโดดๆมันก็คงไม่ได้มันต้องมีคนนั้นแข่งหน่อยคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมีคนที่หนึ่งคนที่สองมันจะได้รู้สึกว่ามันมีช้อยส์ให้เลือกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงก็คือก็เราอะได้อะไรประมาณนั้นอะนะคะมันจะมีความรู้สึกเซนส์ในลักษณะประมาณนั้นอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ใดๆก็ตามนะเอาเป็นว่า คงความเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะมีแนวคิดอะไรสิ่งที่เราเคยทำก็คือทำต่อไปนะคะอย่างน้อยๆคือให้รู้ว่าเป็นคนที่แบบมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคือโดย character ตรงนี้มันให้ความรู้สึกว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยค่อนข้างที่จะ strict พอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องของการทำงานเยอะนะคะเยอะเยอะเยอะมากด้วยบางครั้งเนี่ยคือแบบมันอาจจะมองเป็นคนเนี้ยบอะเฮียบเนี้ยบอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบคำไหนคำนั้นค่อนข้างที่จะแบบ คือนึกออกไหมความที่เป็นหัวหน้าเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าก็มักจะใช้ power ของตัวเองอะโดยที่แบบชี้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 อะไรอย่างเงี้ยสั่งคนอื่นได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคือแน่นอนแหละว่าโอเคเราอาจจะ force ให้เขาแบบ ต้องร่วมมือกันต้องแบบต้องทำตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาอาจจะดูเหมือนร่วมมือดีอะไรความมือแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่แบบ มีคนก็อาจจะแบบเขาอาจจะนินทาเราได้ด้วยความที่แบบ มันอาจจะไปในแนวทางที่ว่าแบบอีนี่มึงบ้าอำนาจไปเปล่าอะไรบ้างนั้นหรืออาจจะเป็นคนที่แบบโอ้โหแรงน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เห็นใจลูกน้องเลยอะไรเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยแวบๆแวบๆเข้ามาอยู่เสมอซึ่งถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมก็บอกเลยว่าไม่แปลกนะคะนั่นมันเป็นเรื่องที่ปกติมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเป็น leadership อะเวลาที่คุณเติบโตไปข้างหน้าเอาง่ายๆนะไอ้คนที่มันเคยบ่นคุณน่ะคุณเชื่อไหมเวลาที่มันมาอยู่ในตำแหน่งที่คุณเป็นนะเดี๋ยวมันก็เป็นแบบที่คุณเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะการที่คุณจะเป็นการที่คนคนหนึ่งจะมาเป็นหัวหน้าคนนะที่ต้องมานำลูกน้องเนี่ยหนึ่งคือสิ่งที่คือความมีระเบียบวินัยอ่ะคือต้องสามารถทำคือเขาต้องสามารถ control เด็กได้ต้อง control ลูกน้องได้ให้ทำงานให้ได้ตามเป้าไงเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นจุดชี้วัดผลงานถูกไหมคะคุณจะได้โบนัสมากโบนัสน้อยพวกนี้ไอ้พวกนี้มันล้วนแล้วแต่มีผลทั้งนั้นอ่ะและแน่นอนลูกน้องอ่ะบางทีแบบโอ้เข้มงวดมากแม่งก็ไม่ชอบอ่ะนึกออกป่ะเป็นเรื่องปกติแต่เมื่อไรก็ตามที่โตขึ้นอ่ะแล้วเขาก็จะเข้าใจเองแหละนะคะว่ามันจำเป็นต้องทำเพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายก็คือความสำเร็จนะคะจุดประสงค์ก็คือความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความเป็นหัวหน้าคนเนี่ยแน่นอนแหละมันต้องมีความ ขึงขังมีความแบบเข้มงวดกวดขันบ้างต้องทำตามระเบียบอะไรระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ยบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่แบบว่าถูกคนอื่นว่าคนอื่นนินทาคนอื่นแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมากหรอกนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆคือต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยคือวัตถุประสงค์คือ เขาอะไรเรามุ่งมาที่ความสำเร็จเป็นหลักนะคะความสำเร็จยังไงก็ได้คุณจะคือเขาอะไรบางทีคนที่อยู่ในระดับที่เป็นลูกน้องบางทีเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะนึกออกไหม เพราะว่าอะไรเพราะเรามี power ไงถ้าเกิดไอ้คนนี้มันไม่ทำงานตามเราเราก็เป็นจำเป็นต้องเปลี่ยนหรืออาจจะมีการลงโทษอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันก็ต้องมีวิธีการจัดการนั่นแหละนะคะยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้แบบให้เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มันประสบความสำเร็จอะทำยังไงก็ได้ให้เป้ามันสำเร็จทำให้ได้ตามเป้าเพราะนั่นคือหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคะ ความเข้มงวดกวดขันมันก็เลยเข้ามาเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคนะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะต้องทำตามแผนให้ได้เป๊ะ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 เพื่อที่แบบงานจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการ control คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เราต้องร่วมงานกับเขาบางครั้งมันก็ต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบาอะนึกออกปะมันต้องมีอ่ะมีพระเดชพระคุณก็ต้องแล้วแต่ว่าคุณ control ประมาณไหนอยู่ส่วนไหนคือเราอะต้องรู้จักคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราด้วยว่าคนที่เราต้องร่วมงานด้วยนะอาจจะไม่ต้องใต้บังคับบัญชาก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่เราต้องร่วมงานกับเขาว่าโอเคอ่ะคนประเภทนี้ต้องทำยังไงมันถึงจะสามารถแบบทำให้งานแบบ progress ไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะทำยังไงถึงจะแบบสามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จไอเนี่ยเป็นจุดชี้วัดเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยความสามารถในการ cooperate เนี่ยมันแตกต่างกันนะในการ manage เนี่ยแตกต่างกันมากๆเลยแต่ก็ตามสำหรับชาวราศีเมถุนคิดว่าโดย overall แล้วสามารถเอาอยู่นะเท่าที่ดูแล้วนะคะเอาอยู่แหละอาจจะมีปัญหาก็ง่องกันแง่งกันบ้างแต่ถามว่าหนักไหมไม่ได้หนักหนาอะไรนะเพราะว่าคุณได้9ถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะก็คือคุณคงพยายาม control ทุกอย่างเลยความแตกแยกอะไรก็ตามที่แบบ มันจะเกิดขึ้นอะในทีมงานทำงานมากหลายๆยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความเนาะอันเนี้ยเป็นจิตที่คุณจะต้องพยายาม control ให้แบบสามารถสมัครทุกคนเนี่ยสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานให้มันประสบความสำเร็จเนาะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุนนะจ๊ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีเมถุนนะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ